จิ้มเลยครับ จิ้มสิลูกจิ้มถึงเปล่า จิ้มเลยนี่ตรงนี้แตะเลยลูกแตะนี้ แตะเลย แตะดิให้มันโดน นี่จับงี้จับงี้ลูกแตะไป ตัวนี้ก็คือแกนนะครับ เป็นแกนไว้ใช้สำหรับ แสงอาทิตย์เนาะผมใช้กับโซล่าเซลล์ นะครับมันก็จะยืดสามารถที่จะดึงแผงโซล่าเซลล์เนี่ย ตามเวลาได้นะครับ มันก็ยาวทีเดียวแหละตัวนี้ผมเลือกมารู้สึกจะ80 70เซนหรือ80เซนไม่รู้นะครับมันก็จะยืดออกมานะครับสุดมันก็หยุดของมันเองนะครับ สามารถยืดเข้าถอยได้นะผมว่ามีประโยชน์มากเลยรับน้ำหนักได้เป็น100 กิโลเลยนะครับได้เป็น100 กิโลเลย นะครับ ก็สามารถไปเอาไปประยุกต์สำหรับ โยกจานดาวเทียมโยก แผงโซลาร์เซลล์ให้ตามเวลา นะครับตามพระอาทิตย์ นะเดี๋ยวผมมีตัว control อีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถที่จะควบคุม นะครับตามพระอาทิตย์ได้นะครับเช่น 10 โมงไปทางนี้ทีนึง 11 โมงไปทางนี้ทีนึง 12 โมงไปอีกหน่อยนึงอะไรประมาณนั้น นะสุดแล้วลูกต้องกลับทางลูก อันนี้ลูกผมเองนะครับ อายุ3 ขวบครับ นาโนตรงนี้แตะเลยลูกแตะเลยช่วยพ่อหน่อยแตะเลยครับแตะเหมือนเมื่อกี้แตะเลยอันนี้หลุด เดี๋ยวนะแป๊บนึง แตะเลย มันต้องครบ2เส้นไงโอเค เข้าละ นะครับยาวพอสมควรนะครับผมมีแบบแท่งสั้นแท่งยาวสั่งได้นะ สั่งได้นะครับ แต่ยิ่งยาวก็จะยิ่งอะไรครับ ยิ่งยาวก็ยิ่งรับน้ำหนักได้น้อยนะครับ เนี่ยมันก็จะหดเข้าหดออกนะเราสำหรับหมุนจานดาวเทียมนะดึงจานดาวเทียมขึ้นลงหรือสัญญาณอะไรสักอย่างขึ้นลงหรือทำเป็นแบบผ้าม่านอะไรก็พวกนี้ก็ได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ